สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่ลายอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ ข่าวสารของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย รอบการจ่ายเงินสงเคราะห์เดือนมิถุนายนสองห้าหกสี่ ก็เป็นการรับแจ้งจากสมาชิกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสี่ คณะกรรมการมีการประชุมรับรองเมื่อวันที่สี่มิถุนายนสองห้าหกสี่ จำนวนสมาชิกที่ส่งหักเงินสงเคราะห์นะ แปดแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย คน เพิ่มขึ้นมา สี่พันเก้าร้อย คน สมาชิกที่เสียชีวิตสะสมตั้งแต่มกราคมสองห้าหกสามจนถึงพฤษภาคมสองห้าหกสี่ หกพันกับสามสิบเจ็ด ราย การจ่ายเงินสงเคราะห์นะครับ จะโอนเข้าบัญชีของทายาทตามที่สมาชิกได้ระบุไว้ในใบสมัคร ทั้งนี้การจ่ายเงินครั้งที่หนึ่งตามยอดที่หักเงินสงเคราะห์ได้โดยสมาคม จะหักเงินสงเคราะห์จากสมาชิกวันที่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกสี่ และโอนเงินเข้าบัญชีทายาทที่เอกสารครบ ย้ำนะครับทายาทที่เอกสารครบภายในวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองห้าหกสี่ก็หลังจากที่เราหักเพียงแค่ห้าวันนะครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับโดยประมาณ สี่แสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกสองร้อยสามสิบเอ็ด บาท จำนวนผู้เสียชีวิต มิถุนายนสองห้าหกสี่ก็สี่ร้อยหกสิบสองราย ท่านใดต้องการจะดูรายชื่อผู้เสียชีวิตก็ดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฌกสอสม ดอท คอม หากมีข้อสงสัยก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด สาม เก้า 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 หนึ่ง ในวันและเวลาราชการนี่เป็นข่าวสารที่คิดว่าเป็นประโยชน์ แก่พี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกสมาคมฌกสอสม ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ